ฮัลโหลสวัสดีครับผมคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะฮะอยู่กับ FIFA ยี่สิบเอ็ด และโค้ชโอมไข่สวยมากฮะ จอเปโดรนะครับผมเป็นดาวซันโวอยู่ตอนนี้คุณผู้ชมฮะยิงไปแล้วสิบสี่ประตูฮะตามมาด้วยโกกิไซโตะฮะยิงไปสิบประตูฮะณตอนนี้ครับผมออฟฟอร์ดยูไนเต็ดของเราแข่งไปแล้วสิบสี่นัดนะฮะเป็นรองจ่าฝูงอยู่ครับผมมียี่สิบแปดคะแนนนะครับผมตามจ่าฝูงอย่างเฮาซิตี้อยู่แค่คะแนนเดียวนะฮะแข่งเท่ากันนะครับผมตอนนี้นะนัดต่อไปนะครับผมนัดที่สิบห้าของฤดูกาลฮะเราจะเจอกับวีแกนนะครับผมก็ก่อนจะไปแข่งกันฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยฮะที่สำคัญครับผมฝากกดไลค์แฟนเพจของช่องเรากันด้วยนะครับผมโอเคไม่เสียเวลาฮะไปเจอกับวีแกนเลยครับผม พาท่านผู้ชมมาสู่หนองฮีใหญ่สเตเดียมนะครับผมนัดที่สิบห้าของฤดูกาลใน อี เอฟ แอล League วันนะฮะ นัดนี้ครับผม ออฟฟอร์ดนะเจอกับวีแกนอันดับเจ็ดของตารางนะครับผม วีเรนตันนะจ่ายมาที่โกกิไซโตะไซโตะลากเข้ากรอบเขตโทษดึงแล้วปั่น แล้วไม่เอาซ้ายปั่นเฉยคุณผู้ชมมันไม่เอาขวาปั่นวะ โอ้บ้าบอ อีสวูดนะจ่ายมาทากาฮาชิฮะ มาที่ไอฟุ ฟุมาที่ใครวะเนี่ยโซริริฮะโซริจ่ายมารีเรนตันแล้วมาที่โกกิไซโตะเข้ากรอบเขตโทษดึงอยู่ดึงดึงแล้วปั่นด้วยขวาแล้วเรียบร้อยเลยฮะ โอ้โหกว่าจะมาครับผมประตูแรกของออฟฟอร์ดฮะ นาทีที่สี่สิบสี่กันเลยทีเดียวครับผมจากโกกิไซโตะฮะ กว่าจะยิงกันได้คุณผู้ชม ถ้าจังหวะแรกที่มันยิงก่อนหน้านี้มันไม่เอาซ้ายปั่นนะมันก็เข้าไปแล้วคุณผู้ชม นี่ไม่เอาขวาเอาเอาซ้ายปั่นเฉยเลยฮะ แต่ลูกนี้ครับผมเอาขวาปั่นแล้วเป็นประตูเลยฮะ ปั่นแบบเรียดๆเข้าไปนะครับผม หนึ่งศูนย์เลยฮะออฟฟอร์ดขึ้นนำครับผม กว่าลูกจะยิงได้นะลูกเนาะ วีแกนยิงติดบล็อกทากาฮาชิเป็นบอลของวีแกนอยู่ครับผมดึงอยู่หน้ากรอบเขตโทษ เอายังไงเอ่ยโอ้ยไอ้พวกเขาบอลว่าวฮะ อีสวูดเซฟไว้ได้อีกครั้งหนึ่งฮะ วีแกนได้บอลอยู่หน้าประตูเหมือนเดิมฮะ กูก็แย่งบอลไม่ได้เลยอะไรวะ โคมาแล้วอีสวูดเซฟอีกครั้งหนึ่งโอ้อีสวูดช่วยชีวิตไว้เยอะมากแล้วฮะสำหรับออฟฟอร์ดฮะ
To be replaced by number eighteen.
โยนมาลูกนี้แล้วอีสวูดรับได้อีกเช่นเคยคุณผู้ชมฮะ อีสวูดวางบอลมาที่ไอ้ฟุฮะ ฟุลากบอลอยู่มากลางสนามแล้วฟุฟุเอายังไงดีฟุจ่ายไป ลูวิส โกกิไซโตะแล้วใครวะนั่นน่ะ โซอิลี ยังไม่เป็นประตูฮะประตูที่สองของออฟฟอร์ดยังไม่มานะฮะ วีแกนอุ้ยหลุดหลุดแล้วโอ้โหทำไมยิงแบบนั้น แล้วยิงออกหลังไปฮะโอ้โหยิงได้เหี้ยมากฮะ เรียบร้อยครับผมคุณผู้ชมฮะโอ้โห ออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับผมชนะไปครับผมเก็บสามแต้มไว้ในบ้านได้ฮะสำหรับออกฟอร์ดยูไนเต็ดฮะ โอ้เกือบไปเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ นี่ยังดีฮะที่อีสต์วูดของเราเซฟไว้ได้หลายประตูมากนะฮะ โอ้วีแกนนี่เกือบได้ประตูมันโอ้เยอะเลยทีเดียวฮะโอกาสยิงเยอะกว่าเราอีกนะแต่อีสต์วูดฮะปฏิเสธทุกลูกเลยฮะทำให้ออกฟอร์ดเก็บสามแต้มไว้ได้นะฮะในนัดนี้นะครับผม โอ้ตอนแรกกะจะข้ามยาวๆหน่อยฮะคุณผู้ชมฮะแต่นัดที่สิบหกของฤดูกาลของเราฮะเจอกับฮาวซิตี้ฮะ โอ้ ต้องมาฟาดฟันกับจ่าฝูงอย่างฮาวซิตี้นะครับผมถ้าใครชนะนี่ ส่งผลมากนะฮะในอันดับ ของจ่าฝูงนะฮะก็ส่งผลเลยทีเดียวฮะถ้าฮาวซิตี้ชนะนี่จะทิ้งห่างเราไปเป็นสี่คะแนนเลยนะฮะแต่ถ้าเราชนะนี่ ขึ้นเป็นจ่าฝูงเลยนะฮะ ก็แน่นอนนะครับผมโค้ชโอมสั่งมาแล้วนะฮะนัดนี้ครับผม เรา ต้องเก็บสามแต้มให้ได้เพื่อขึ้นเป็นจ่าฝูงนะฮะโค้ชโอมนัดนี้ส่งชุดตัวจริงลงไปนะครับผม โอเคไปเจอกันเลยดีกว่าฮะกับจ่าฝูงอย่างฮาวซิตี้นะครับผมจัดไปฮะ สนามของฮาวซิตี้นะฮะ วันนี้มาเยือนฮาวซิตี้นะครับผม พาท่านผู้ชมมาสู่ อี เอฟ แอล League วันนัดที่สิบหกของฤดูกาลนะฮะ นัดนี้ครับผมจ่าฝูงอย่างฮาวซิตี้ฮะเปิดบ้านต้อนรับออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับผมทีมรองจ่าฝูงฮะของโค้ชโอม นัดนี้ชี้ชะตาการเป็นจ่าฝูงของทั้งสองทีมนะฮะทีมหนึ่งถ้าชนะนี่ ทิ้งห่างนะฮะอีกทีมหนึ่งถ้าชนะนี่ขึ้นเป็นจ่าฝูงแทนเลยฮะ
Thank you.
นัดนี้โค้ชโอมฮะส่งชุดตัวจริงลงมา
Enjoy the game.
หวังเก็บสามแต้มกลับบ้านไปให้ได้ฮะต้องรอลุ้นกันครับผมว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะฮะ อุ้ย มานาแกน มานาแกนจ่ายมาที่มาตินมาตินจ่ายมาที่เปโดรเปโดรมาที่คาราโมโกเดมเบเล่ฮะ เดมเบเล่ลากเขากรอบเขตโทษเดมเบเล่สับสับสับเดมเบเล่เข้าซ้ายแล้วเรียบร้อยเลยฮะ พากไม่ทัน โอ้โหเป็นประตูของออฟฟอร์ดแล้วฮะนาทีที่สิบห้าเท่านั้นเองนะครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะจากคาราโมโกเดมเบเล่ฮะ ดูคุณผู้ชมมันทิ้งห่างเกินจนมีเวลาสับสับสับแล้วยิงฮะ โอ้มันโคตรเร็วฮะฝึกอย่างอื่นไม่ขึ้นเลยฮะฝึกแต่ความเร็วนี่ขึ้นดีชิบหายฮะ โอ้หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วฮะนิวเมสซี่ของเราฮะ คาราโมโกเดมเบเล่ครับผม เด็กปั้นของเฮีย อุ้ยโว้ยโอ้ยโอ้ยมีการพังบอลแบบนั้นแล้วจ่ายตัดมา แล้วแล้วแล้วซัดโอ้ยป่าเซฟได้ป่า ป่าเซฟไม่ได้แต่บอลเป็นของฮาวซิตี้อยู่ฮะตักมาแล้ว ล็อกเฟลบานาแกนบานาแกนจ่ายมาที่คอลินมาที่ใครวะเนี่ย มั่ว เอ้าจ่ายติดเฉย ปั๊บ มาที่บานากัน โอ้ยคาราโมโกเดมเบเล่ฮะหลุดเลยฮะแต่เพื่อนยังไม่เติมอะไรฮะเจ้าเปโด เรียบร้อยครับผมสองประตูต่อศูนย์ฮะ โอ้โหนาทีที่ห้าสิบเอ็ดนะครับผมไม่ถึงอีกเช่นเคยฮะผมจะมาหาโค้ชสักหน่อยฮะไม่ถึงฮะ โอ้ เครดิตต้องคาราโมโกเดมเบเล่อีกแล้วฮะลากเขากรอบเขตโทษแล้วจ่ายตัดเข้ามาจอเปโดหักข้อเข้าไปนะฮะจังหวะนี้ฮะ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดฮะขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์เลยฮะ มาตินมาตินแม่งวิ่งไม่ไหวแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ stamina หมดแล้วฮะมาตินมาตินดึงอยู่มาตินไม่ไม่ยอมยิงแล้วเดมเบเล่แล้วอ้าว ใครวะ อ้าวคาราโมโกเดมเบเล่ดีใจแบบนี้ทำเข้าประตูตัวเองแน่นอนฮะ ประตูที่สามของออกฟอร์ดยูไนเต็ดฮะไหลมาเป็นน้ำเลยฮะโอ้โห เป็นการทำเข้าประตูตัวเองไปฮะสำหรับจังหวะนี้ฮะ บอลเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วนะคุณผู้ชมคาราโมโกเดมเบเล่ไปเกี่ยวกลับมาแล้วสกัดเข้าประตูตัวเองไปเลยฮะ นาทีที่ห้าสิบแปดครับผมสามประตูต่อศูนย์ฮะ เปโดจ่ายมาที่เดมเบเล่อีกเช่นเคยฮะเดมเบเล่สับสับแล้วเดมเบเล่เข้าซ้ายแล้วปั่นโอ้โห ยังเหมือนเดิมฮะความโค้งแม่งยังไม่มีอีกเช่นเคยฮะสำหรับเดมเบเล่ เอ้าเฮ้ย โอ้โหป่าฮะ ป่าเซฟไม่ได้ครับผมจังหวะนี้ฮะไม่ยอมพุ่งฮะป่าพุ่งไม่ไหวนะฮะนาทีที่แปดสิบครับผมเจ้าบ้านฮาวซิตี้ฮะ ตีไข่แตกเป็นหนึ่งประตูต่อสามแล้วฮะ ถ้าป่าพุ่งให้หนูสักนิดนึงมันก็ไม่เข้าแล้วป่า จอไปดู ไปดู ไปดูไปดูไปดู ไปดูมาที่ นิชิกาวะแล้วซัดด้วยซ้ายแล้วโอ้โหไม่เข้าฮะนิชิกาวะนี่ฟอร์มเริ่มไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่แล้วฮะ หมดเวลานะหมดเวลานะหมดเวลาเนอะ เอาแล้วเนอะเอาแล้วเนอะคอลินฮะสกัดไว้ได้ครับผมลูกนี้ฮะ แล้วอาจารย์ว่ายังไงฮะอาจารย์เป่าหมดเวลาไปเลยฮะออกฟอร์ดยูไนเต็ดทีมเยือนครับผม ชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับผมและเก็บสามแต้มได้ฮะและขึ้นเป็นจ่าฝูงเลยฮะ โอ้ สุดจัดจริงๆฮะสำหรับออกฟอร์ดยูไนเต็ดของเราฮะ ต้องบอกว่าชุดตัวจริงนี่น่ากลัวเลยทีเดียวฮะแต่ชุดสำรองนี่ ไว้ใจไม่ค่อยได้นะฮะ ฝากผีฝากไข้ไว้แค่โกกิไซโตะอย่างเดียวเลยฮะสำหรับชุดสำรองนะ แต่ชุดตัวจริงนี่คือ ยาวๆเลยฮะ มาจากคุณผู้ชมจ๋านัดที่สิบเก้านะฮะของออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะครับผม เราจะเจอกับเจ้าแมวดำซันเดอร์แลนด์นะครับผมคุณผู้ชมฮะ โอ้ซันเดอร์แลนด์นี่มาลีกวันเลยเหรอวะถ้าจำไม่ผิดซันเดอร์แลนด์เมื่อก่อนก็อยู่พรีเมียร์ลีกเลยใช่ไหมอันนี้ท่านจำไม่ผิดนะถ้าผิดขออภัยจริงๆฮะคุณผู้ชมนะแต่ตอนเด็กๆผมรู้สึกเหมือนผมเคยได้ยินซันเดอร์แลนด์ไม่แน่ใจพรีเมียร์ลีกหรือแชมเปี้ยนชิพนะ โอเคเจอกับทีมอดีตเคยดังแล้วกันฮะต้องเรียกอย่างนี้ฮะ เจ้าเปโดฮะเด็กปั้นของเรา
Parked outside reception, please move it.
พาท่านผู้ชมมาสู่ อี เอฟ แอล League One นัดที่สิบเก้าของฤดูกาลนะฮะนัดนี้ฮะออกฟอร์ดเปิดหนองฮีใหญ่สเตเดียมฮะต้อนรับเจ้าแมวดาว เดี๋ยวทุย เจ้าแมวดำซันเดอร์แลนด์ฮะ ซันเดอร์แลนด์นี่เป็นอันดับที่สิบสองของตารางนะฮะสำหรับตอนนี้นะครับผม และออกฟอร์ดของเราแน่นอนฮะจ่าฝูงครับคุณผู้ชม นัดนี้ฮะโค้ชโอมาส่งชุดชุดไหนวะเนี่ยลืมดูฮะ น่าจะเป็นตัวตัวจริงนะ ส่งชุดตัวจริงลงมานะครับผมสำหรับโค้ชโอม คาราโมโกเดมเบเล่ฮะต้องบอกว่าเดมเบเล่นี่ฟอร์มเหมือนจะงั้นๆนะฮะแต่ช่วยใน หลายๆเกมไว้เยอะมากฮะแต่ละประตูนี่ต้องมีเขาคนนี้อยู่ฮะ เอ้าเฮียโล่งเลยฮะโล่งเลยฮะโอ้โหป๋าป๋าแทงเข่าได้ฮะโอ้โห จังหวะทักทายของทีมเยือนซันเดอร์แลนด์ฮะ โอ้โหเนี่ย ยิงโอ้โหป่าแทงเข่าคุณผู้ชม แม่ไม้มวยไทยมาเต็มมาจังหวะนี้ฮะ คาราโมโกเดมเบเล่จ่ายมาบานากันมาที่นิชิกาวะซัดด้วยซ้ายเลยโอ้โหเซฟไว้ได้ฮะ โอ้เอาเหมือนกันเอาเหมือนกันฮะ รอดดากไหม ไม่รอดดากนะฮะแต่ผู้รักษาประตูเซฟไว้ได้ฮะจังหวะนี้ฮะ ฉวยฉวยเลยฉวยฉวยมากเลยฉวยฉวยนี่จริงก็ว่า กดผิด แต่จะกดปั่น
Of the
ไม่กดชิปเฉยเลย
with the license plate
โอ้โห
R fifty-five
บ้าบอจริงเลยฮะ
K, please contact
นิชิกาวะ นิชิกาวะอะไรวะ มันจานติดตลอดเลยวะ มาซ้ายฮะมาที่เปโดเปโดดึงอยู่เปโดเปโดปั่นแล้วเรียบร้อยฮะ โอ้ ประตูแรกกว่าจะมาครับผมนาทีที่หกสิบเก้าเลยฮะ หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับผมเจ้าบ้านออกฟอร์ดฮะขึ้นนำจากการยิงของจอเปโดฮะ ยิงจังหวะแรกจังหวะนี้ติดบล็อกแล้วเข้ามาซ้ายแล้วก็หวดทันทีเลยฮะ ยิงจังหวะแรกติดบล็อกแล้วบอลยังเป็นใจฮะเข้ามาเท้าซ้ายก็หวดต่อเลยฮะสำหรับจอเปโดครับผมโอ้ทำให้ออกฟอร์ดขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยฮะโอ้ยเกือบไปแล้วครับคุณผู้ชม มาติน โอ้ยโอ้ยเหมือนจะหลุด เอาดิเอาดิล็อกทีหนึ่งลูกเออ เรียบร้อย โอ้โหปั้นเต็มที่ฮะจังหวะนี้ฮะ โอ้นาทีที่เจ็ดสิบหกฮะประตูที่สองของออกฟอร์ดยูไนเต็ดฮะ จากเจ้าเปโดรคนเดิมคนดีคนนี้นี่เองฮะ เนี่ยเนี่ยโอ้โห ทุกคนฮะจงสรรเสริญเปโดรเดี๋ยวนี้ฮะพิมพ์ในคอมเมนต์เลยฮะเจ้าเปโดรฮะ โอ้สุดจัดจริงฮะจังหวะนี้ ยังมีการดึงไปดึงมาแล้วยิงได้อีกฮะสวยสัตว์ ลาเฟลอุ้ย จานห้านาทีแล้วนะจาน อือหือ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับผมเจ้าบ้านฮะเก็บสามแต้มไปได้นะครับผม ชนะไปสองประตูต่อศูนย์นะฮะเก็บสามแต้มไว้ในบ้านได้นะฮะและคนนี้เลยฮะ จอเปโดเหมาคนเดียวเลยฮะสองประตูฮะ ฟอร์มนี่ดีจัดเลยฮะสำหรับจอเปโดนะ คนอื่นยังไงไม่รู้ฮะแต่เปโดนี่สุดจัดประหลัดบอกจริงๆฮะ เย้ อะไรวะเนี่ย Player of the Month นะฮะสำหรับจอเปโดครับผมในเดือนนี้ฮะสุดจัดจริงๆฮะสำหรับจอเปโดของเราฮะ ทุกคนจงสรรเสริญเปโดเดี๋ยวนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ <laughs> โอเค นัดต่อไปครับผม โอเคนัดที่สองในถ้วย เอฟ เอ คัพนะครับผมเราจะเจอกับเบอร์ตันอัลเบียนนะครับผม ไม่แน่ใจว่าลีลีกไหนนะฮะลีกวันหรือลีกทูไม่แน่ใจอันนี้นะฮะหรือแชมเปี้ยนชิพนะขออภัยสำหรับข้อมูลนะครับ <laughs> โอเค เอฟ เอ คัพนัดที่สองฮะต้องบอกว่า เอฟ เอ คัพนี่เราต้องเล่นให้ดีที่สุดนะฮะเราต้องไปให้ไกลที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะฮะ ไม่ใช่หวังแชมป์หรืออะไรนะครับผมถ้าเราชนะเยอะเราก็ได้เงินเยอะนะครับผมแชมป์สำหรับเรานี่ต้องบอกเลยว่าไม่สำคัญนะฮะ สำคัญที่สุดคือเงินรางวัลนะฮะคุณผู้ชมฮะ โอเคครับผมเราต้องไปล่าเงินรางวัลกันครับผมสำหรับถ้วย เอฟ เอ คัพฮะเจอกับเบอร์ตันครับผมจัดไปฮะ พาทุกท่านมาสู่หนองฮีใหญ่สเตเดียมนะครับผมในนัดนี้ ฮะ
Thank you for attending today's match.
ในถ้วยเอฟ เอ คัพนะครับผม
Will you please make some noise as we welcome our visitors,
ออกฟอร์ดฮะเปิด บ้านต้อนรับ เบอร์ตันอัลเบียนนะครับผม
Burton Albion and your Oxford United?
เป็นนัดที่สองแล้วฮะของออกฟอร์ดในถ้วย เอฟ เอ คัพนะฮะโค้ชโอมให้สัมภาษณ์มานะครับผมว่า ต้องการจะไปให้ไกลที่สุดสำหรับถ้วยนี้นะครับผมเพื่อเงินรางวัลนะครับผม เอ้า เอ้าอะไรวะ โอ้โหแล้วคาราโมโก้แย่งได้ฮะ คาราโมโก้ยังแด้งบอลได้อยู่ครับผมลากอยู่ฮะคาราโมโก้เข้าซ้าย แล้วโอ้โห โอ้โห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  นาทีที่เจ็ดตอนนั้นเองครับผมออกฟอร์ดยูไนเต็ดฮะขึ้นนำเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วฮะ จากคาราโมโก้เดมเบเล่ฮะ โอ้เขาก็ไม่แย่งบอลเว้ย เนี่ยไปแย่งบอลคืนมาได้แล้วเนี่ยดึงบอลอยู่ฮะดึงดึงหาจังหวะอยู่แล้วซัดตรงๆแม่งเลยฮะปั่นไม่เข้าก็ยิงตรงๆไปเลยฮะ โอ้หนึ่งศูนย์ฮะจากคาราโมโกเดมเบเล่ฮะ สุดจัดจริงๆฮะเด็กคนนี้ฮะ อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เกมนี้บังอีกแล้ววะ เดมเบเล่ สวยจัดแล้วโคกโอ้โหแม่งยังเซฟได้อีกโอ้โห อะไรของมึงวะเนี่ยโค้ช มึงจะใส่ชุดนักเตะทำไมเนี่ยมึงจะลงเล่นเองนี่ไงวะ โอ้ไปดูฮะโคกเน้นเน้นลูกนี้ฮะเข้ามุมด้วยคุณผู้ชม โอ้กาจะเสียบเสาเข้าอยู่แล้วฮะแต่เซฟไว้ได้ฮะ
A pair of car keys and a wallet. If those are your items, please collect them
เดมเบเล่ เดมเบ เล่นั่นไง
after the game. Thank you.
นั่นไง จ่ายมาที่จอมเปโดแล้วเรียบร้อยเลยเอาดิเอาดินาทีที่สิบแปดนะฮะประตูที่สองของออฟฟอร์ดยูไนเต็ดฮะ โอ้เจ้าเปโร เนี่ยอือหือ อือหือ สวยจัดนะเปโด ยิงคมมากนะฮะ โอ้โห ไม่มีคำบรรยายใดๆฮะยิงดีเหลือเกินนะต้องบอกว่ายิงเป็นเข้าฮะสำหรับจอเปโดฮะ บานาแกนตักมาให้เปโด อ้าวแล้วบอลฮะส้มหล่นใส่เดมเบเล่เดมเบเล่เรียบร้อยฮะโอ้โหนาทีที่ยี่สิบเจ็ดนะออฟฟอร์ดฮะขึ้นนำเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วฮะ ผมต้องบอกว่าไหลเป็นน้ำฮะ ไหลเป็นน้ำเลยฮะสำหรับสกอร์ตอนนี้ฮะ เนี่ย โอ้โหไม่รู้ว่า เปโดมันหม่งหรือว่าบอลมันฉลับเปโดแล้วมาเข้าทางเดมเบเล่นะฮะ แต่ทำให้เป็นประตูไปเลยฮะจังหวะนี้นะครับผม โอ้โห ออฟฟอร์ดยูไนเต็ดฮะขึ้นนำเป็นสามประตูต่อศูนย์แล้วฮะ เอาบานากัน แล้วเดมเบเล่ยังได้บอลอยู่ฮะเดมเบเล่มองเห็นแล้วไกลๆตักไปให้เพื่อนดีกว่าฮะแล้วซัด ข้ามคานไปอีก เฮ้ยมีควาย ป๋า ป๋าทำอะไรของป๋าวะ โอ้ป๋าพุ่งไม่ถึงได้ไงวะ เซ็งเป็ดเลยฮะต้องดูภาพช้าจังหวะนี้ฮะ โอ้ เหมือนเขาไม่ได้ยิงห่างตัวป๋ามากสักเท่าไหร่นะฮะ แต่ป๋าพุ่งไม่ถึงเฉยเลยฮะฟับตุ๊ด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 เนี่ยโอ้ถ้าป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 ้าพุ่งมันเพี้ยนจังวะถ้าป๋าพุ่งสักนิดนึงโอ้โหก็เซฟได้แล้วฮะ เอาเว้ย เฮ้ย ลาเฟล มัว มาที่มาร์คไซฮะ ไซดึงบอลอยู่ ดึงไซไปไซมาอยู่ฮะ แล้วมาที่มาติน มาตินได้บอลฮะ มาติน เอายังไงดีเอ่ย มาตินเห็นเพื่อนแล้วฮะ ไกลๆ แต่ไม่จ่ายจ่ายนี่ชิกาว่าโอ้โห โอ้โห เสียงหลงเลยฮะจังหวะนี้ฮะ ต้องดูภาพช้าคุณผู้ชมจังหวะยิงของนิชิกาวะจังหวะนี้ฮะ ไหนภาพช้ามาดิ ปั๊บจ่ายมาตีลังกายิง โอ้โห พอดีถนัดเท้าซ้ายฮะ ต้องใช้เท้าซ้ายยิงฮะคุณผู้ชมฮะ เท้าขวามันไม่ถนัดอ่ะโอ้ก็เลยต้องได้ท่าแบบนี้มาฮะ เห็นเห็นโค้ชแล้วขัดใจชิบหาย เฮ้ย โอ้โห หลุดได้ไงวะ อะไรวะ โอ้ โบตันนะครับผม ได้ประตูที่สองแล้วฮะ จากการรั่วของกองหลังเราเลยฮะ เรียกว่าโหวงเลยฮะ โอ้โห โหวงเลยฮะ โอ้โห ประตูที่สองของ โบตันนะครับผม โอ้โห ต้องบอกว่านัดนี้ยิงกันเยอะมากฮะ ตอนนี้หกประตูแล้วฮะ บานาแกนแย่งบอลมาได้ฮะ จากไปที่นิชิกาวะ มาที่จอเปโด โอ้โห หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วฮะ หลังลอยมากฮะสำหรับโบตัน แล้วตักนิ่มๆเข้าไปฮะ ห้าประตูต่อสองครับผม มาหาโค้ชดีมา ไม่ถึงว่ะ จะมาขอเปลี่ยนตัวหน่อย นาทีที่แปดสิบแปดนะฮะ ออกฟอร์ดยูไนเต็ดครับผมขึ้นนำเป็นห้าประตูต่อสองฮะ จากจอเปโดร ยิงแบบเสียจังหวะคุณผู้ชม เออตักข้ามไปนะครับผม แม่งบอลจะไหลไปเลยไปแล้วนะฮะ แต่ยังแย่ไปยิงได้ครับผม ทำให้ออกฟอร์ดยิงเป็นห้าประตูแล้วฮะ นี่ กะจะโชว์เท่ๆสักหน่อยคุณผู้ชม โอ้โห ออกฟอร์ดยูไนเต็ดฮะ ได้ไปต่อนะครับผมในถ้วย เอฟ เอ คัพนะฮะ ชนะไปห้าประตูต่อสองเลยทีเดียวคุณผู้ชม โอ้โห นัดนี้ยิงเยอะสัตว์ฮะ ยิงกันไปถึงเจ็ดประตูเลยทีเดียวนะครับผม และนี่ครับผมพระเจ้าของออกฟอร์ดคุณผู้ชม ทุกคนคอมเมนต์เดี๋ยวนี้เลยฮะ จอเปโดฮะ จงสรรเสริญจอเปโดเดี๋ยวนี้ฮะ